สวัสดีค่ะ ม่วยข้าวปลูกนะคะ วันนี้เราพามาเยี่ยมชมข้าวแปลงหอมฟุ้งกันนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีค่ะ ข้าวนับจากวันปักดำเนี่ยอายุ เก้าสิบห้า วัน ข้าวตัวนี้ต้องเกี่ยวแก่นะคะ ถ้าเกี่ยวไม่แก่ขั้วเหนียวมาก มากๆเลย มันจะทำให้เราสูญเสีย สูญเสียข้าว ข้าวออกไปในท้องนาเนี่ยเยอะพอสมควร วันนี้นะคะต้องบอกค่ะว่านี่ค่ะ เรา เราใส่ปุ๋ยสามรอบนะคะ ใส่ปุ๋ยสามรอบใส่ปุ๋ยสามรอบ รอบแรกเราจะใส่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ รอบสองใส่เป็นปุ๋ยสูตร รอบสอง รอบสามก็ใส่เป็นปุ๋ยสูตรนะคะ ต้องบอกค่ะว่าแปลงนี้เราใส่ปุ๋ยค่อนข้างเยอะนิดนึง ข้าวถึงจะดูอายุครบ เก้าสิบห้า วันก็ ก็แค่ได้แบบสุดรวงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดกรอบนะคะ ไม่ถึงขนาดกรอบ ก็การเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ก็สวยๆอยู่ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดยาวนะคะ ข้าวหอมฟุ้งน้องเป็นข้าวหอม ข้าวมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นเชื้อสายไทยแท้นะคะ เชื้อสายไทยแท้ๆ มีกลิ่นหอมเมล็ดยาว แต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเม็ดจะอ้วนกว่านี้อีกหน่อยนึง แต่อันนี้เป็นเมล็ดยาวค่ะ สวย สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆ นี่นะคะ ตัวหอมฟุ้ง เก็บเกี่ยววันนี้ นี่ไงคะ รถเกี่ยวมารอแล้ว นี่ค่ะ สวยค่ะเราให้ดู มีล้มโชยๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่นี่เจอลมแรงค่ะ ลมแรงมากๆ ก็เลยจะล้มโชยๆลงไปบ้าง แต่ปกติแล้วน้องต้นแข็งอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวยจริงจัง ข้าวหอมฟุ้งนะคะ เป็นข้าวอายุ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วันนะคะ เป็นข้าวนุ่มมีกลิ่นหอมเมล็ดยาวนะคะ หน้าหนาวผลผลิตดีค่ะตอนนี้เราทดลองหน้าหนาวกับหน้าข้าวหน้าฝนนะคะ เรายังไม่ได้ทดลองหน้าร้อนเลย เดี๋ยวเราก็ก็จะมีทดลองด้วยเหมือนกันว่า ถ้าเข้าหน้าร้อนแล้วมันจะทนสภาพอากาศหรือเปล่า นี่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีตัวไหนมาเดี๋ยวเรารับชม พาไปรับชมเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะ